สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Babytimmyqueen ค่ะ วันนี้ไอติมไม่ได้พาทุกคนมาทริปเที่ยวค่ะ แต่ว่าจะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆระหว่างทริปให้ทุกคนได้ฟังค่ะ นี่ก็เป็นทริปที่ติมกับเพื่อนได้ไปเยือนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราคุยกันว่าจะไปกางเต็นท์ในอุทยานหนึ่ง วันนั้นก็ถึงที่เขาประมาณ 4 โมง 5 โมง พวกเราก็ขับรถกระบะกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าระหว่างนั้นก็มีจักรยาน 1-2 คันเขาปั่นมาพอดี ทำให้เพื่อนติมทักตลอดทางว่า สวัสดีครับ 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 แต่พอจักรยานไปแล้ว เพื่อนติมก็ยังทักอยู่ว่า สวัสดีครับ ความรู้สึกของติมคือ เหมือนมีเสียงเสียงหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเราบอกว่า สวัสดีใครอะ มันเหมือนแบบว่า เพื่อนติมกำลังสวัสดีสิ่งที่กำลังมองไม่เห็นอยู่ จนพวกเราก็พยายามเงียบกันตลอดทางแล้วเปิดเพลงฟังเอา จนถึงที่อุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ก็คือฝนตกหนักมากค่ะ ฝนแบบเหมือนพายุเข้าเลยจังหวะนั้น เพราะว่าเหมือนถ้าจำไม่ผิด พวกติมและเพื่อนๆเนี่ยไปกันช่วงหน้าฝนน่าจะฤดูฝน เพราะว่ามันจะครบ1 ปีพอดีกับที่คลิปนี้จะลงเลยค่ะ แล้วพวกเราก็เลยคุยกันว่า โอเค ฝนตก เรายังกางเต็นท์กันไม่ได้หรอก งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปหมู่บ้านบนเขากัน แล้วเผื่อจะได้ซื้อของอะไรเพิ่ม เพื่อมาทำกับข้าวตอนเย็น พวกเราก็ขับไปกัน แต่ว่าระหว่างที่เราขับไปกันเรื่อยๆ เราก็เจอกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ ซึ่งติมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรรอบตัวกำลังมองอยู่ แล้วเพื่อนก็พูดว่า กลางคืนเรามาเดินดูตรงนี้กันไหม เดี๋ยวเราค่อยเดินมาดูตอนกลางคืนก็ได้ แต่ว่าติมรู้สึกเหมือนแบบมีคนพูดว่าจะลองดีหรอ อะไรประมาณนี้ คือติมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนมีเซนส์หรืออะไร ก็ไม่อยากจะสาธยายแต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่รู้สึกตลอดเวลามันมีอะไรสักอย่าง อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะคะ ว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ว่าไอติมก็จะพูดสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแล้วก็ได้เห็น ส่วนทีนี้พอขึ้นไปหมู่บ้านบนเขาเสร็จปุ๊บ เราก็ลงมา แต่วันนั้นอะมันเป็นวันที่ฝนตกค่ะ แล้วแบบว่าฝนตก ตลอดวัน ตอนนั้นก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วค่ะ ซึ่งพอ 4-5 โมง ติมก็คุยกับเพื่อนว่า เออเนี่ยฝนมันตกปล่อยๆแล้ว เราต้องกางเต็นท์ได้แล้ว ทุกคนก็คุยกันแล้วก็ตกลงว่า โอเค ลงตอนนี้ไปกางเต็นท์กัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กาง ก็คือเต็นท์ก็จะมี1เต็นท์คือของติมกับของแฟนค่ะ ส่วนเพื่อนอีก3คนนะคะ ก็จะนอนรถกระบะกัน แล้วพวกเราก็จัดของเสร็จกางอะไรกาง เต็นท์กางร่มอะไรให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็คุยกันว่า เออ จะมาทำกับข้าวกัน ระหว่างที่ทำกับข้าวช่วงนั้นก็เป็นเวลาเกือบ ก็เป็นเวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มแล้วนะคะ ที่ไอติมกับเพื่อนๆจะทำกับข้าวกัน แต่ว่าด้วยความที่พวกเราเป็นประสบการณ์กางเต็นท์ช่วงแรกๆเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเอาอะไรไปเยอะบ้าง ซึ่ง พวกติมไม่ได้เอาไปไฟฉายไปค่ะ แล้วมันมืด ที่ตรงนั้นมันมืดมาก ไม่มีแบบ มันมีแต่แสงไฟแค่โทรศัพท์ของพวกไอติม 5 คน ผลัดกันส่อง ประมาณนั้น ตอนแรกก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรหรือสยองอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยังรู้สึกในใจว่ามันวังเวง มันเหมือนมีอะไรจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา จนมาถึงตอนกินข้าว แฟนในทีมกับเพื่อนในทีมอีกคนนึง อาสาว่าจะเป็นคนทำกับข้าวให้ แล้วไอติมก็คือกางเก้าอี้ให้เพื่อน ติมกางเก้าอี้ให้ติมและแฟนตัวเอง ทีนี้ แฟนติมก็นั่งทำกับข้าวกับเพื่อนอยู่ ไม่ยืนทำ แฟนติมมายืนทำกับข้าว แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงก็คือนั่งทำช่วยกันทำ ส่วนติมก็นั่งอยู่บนเก้าอี้เฉยๆเลย ระหว่างนั้น กำลังทำกับข้าวเสร็จแล้วกำลังจะตักข้าวกิน ติมหันไปเห็นข้างๆว่า ติมรู้สึกเหมือนหางตาเหมือนมีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้แฟนติม ติมก็เลยงงว่า เอ๊ะ เติ้ลอะยืนทำกับข้าวอยู่แล้วทำไม มานั่ง ก็เลยหันไปมอง สรุปว่าติมอะเห็นเป็นผู้หญิง คนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ของเติ้ล ติมก็เลยรีบกินข้าวแล้วก็แบบเงียบ หลังจากนั้นติมไม่พูดอะไรอีกเลย จนเพื่อนมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า ช่วงณขณะนั้นอะเพื่อนอะ หันไปหาเติ้ล แล้วเติ้ลไม่มีตาไม่มีปากมีแต่จมูก แล้วเพื่อนก็เลยเห็นแบบท่าทางของติมก็เลยรู้ว่าแบบว่า เออ พวกเราน่าจะเจอกันแล้วแหละ ก็เลยรีบกินข้าวแล้วก็ไปล้างจานด้วยกัน ล้างจานเสร็จก็ถึงเวลาที่เหมือนจะต้อง ไป เก็บของ ปรากฏว่าในกล่องข้าว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล่องข้าวของใครสักคน มีของอยู่ แต่มันหล่นจากรถได้ยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่แบบว่าไม่มีลมไม่มีอะไรเลย อันนี้อาจจะคิดมากไปเองก็ได้ อันนี้คิดในแง่ดีว่าอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ จนมาถึงช่วงเวลาอาบน้ำนะคะ ก็คือพวกเราอาบน้ำผลัดกันอาบ เพราะว่าบรรยากาศมันวังเวงและน่ากลัวมากเลยค่ะ ก็เลยเลือกกันที่จะแบบอาบทีละ2ห้อง ก็คือผลัดกันอาบ แล้วก็แบบให้เพื่อนเฝ้าหน้าห้อง แล้วพออาบน้ำกันเสร็จ ทุกคนก็ลงความเห็นว่า เราน่าจะมานั่งรวมกันในเต็นท์ของติมกับเติ้ล ดีกว่า จะได้ ไม่ต้องรีบนอน เราก็เลยคุยกันว่า โอเค อาบน้ำเสร็จงั้นเดี๋ยวเรามารวมกันที่เต็นท์นะ ก็คือตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เต็นท์5คนค่ะ รวมกันเลย นั่งรวมในเต็นท์เดียว ผลปรากฏว่าไม่มีใครเอาบอร์ดเกมไป ไม่มีใครเอา werewolf ไป ไม่มีใครเอาไพ่ไป ทุกคนก็เลยคิดว่า จะมาเล่นบอลลูนเพลงกันค่ะ เพราะว่าทุกคนชอบร้องเพลงเหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะ เล่นเกมต่อเพลงกัน จะได้ไม่เหงาเพราะว่าไม่มีบอร์ดเกมไป ทีนี้ เกมก็ดำเนินถึงจน จบรอบนึงแล้ว เพื่อนติมกำลังจะต่อ แต่ว่าติมกลับได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเหมือนผู้หญิง อยู่ข้างหลังเพื่อนคนหนึ่งว่า ยังไม่ได้ร้องเลย รีบข้ามทำไม ติมก็นึกว่าตัวเองหูฝาด แต่พอติมไปมองเพื่อนอีกคนหนึ่ง เหมือนเพื่อน รู้สึกเหมือนติมว่ามันมีอะไร กำลังอยากร้องเพลงกับพวกเราอยู่ ทีนี้เพลงก็ พอถึงตาเพื่อนติมนะคะ เพื่อนติมก็คือ นิ่ง ร้องไม่ออก แล้วก็มองหน้ากับติม รู้สึกว่าพวกเราสองคน เป็นคนเหมือนมีเซนส์เหมือนกัน ก็เลยคุยกันว่า โอเค มันน่าจะมีอะไรสักอย่างแหละ พวกเราคืนนั้นเราก็เลย รีบแยกย้ายกันนอน จนพวกเราได้ออกอุทยานกัน เราก็คุยกันว่า มีใครรู้สึกเหมือนกันบ้างไหม ติมเลยบอกว่า ติม ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลง ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้ยินเหมือนกัน อีกคนนึงบอกว่า ระหว่างนอนอยู่เหมือนมีผู้หญิงจ้องเขาตลอดเวลา ส่วนแฟนติมเห็นขาผู้หญิงยืนอยู่ข้างเต็นท์ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจอเหมือนกันหมด เรื่องมันก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวหลอนๆระหว่างทริปเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เพราะว่าไอติมมีเรื่องราวอีกเยอะเลยค่ะที่ไปเที่ยวมาระหว่างทริปเจอมา ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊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 งให้ไอติมเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ให้ไอติมทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย